สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์สี่ห้าจังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดนะครับก็ลูกค้าใหม่ที่เพิ่งมาเจอคลิปผมครั้งแรกนะฮะไม่ต้องแปลกใจนะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิดนะฮะผมขายหมดนะครับลูกค้าไม่เกี่ยวนะว่าจะเป็นรถตู้ เอส ยู วี รถเก๋งรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับจนถึงรถที่เป็นกลุ่มรถซุปเปอร์คาร์นะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้ซื้อสภาพสวยๆก็จะเอามาขายหมดนะครับไม่ได้แบ่งประเภทนะลูกค้าก็ค้าๆกันไปนะครับแล้วก็ ลูกค้าเก่าผมขอบคุณจากหัวใจนะฮะทุกทุกท่านนะครับลูกค้าที่รักกันแล้วก็ เป็นเพื่อนกันที่ดีมาโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็ผมค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมามากนะฮะในการถ่ายคลิปของผมแต่ละครั้งถ้าเกิดลูกค้าไปย้อนดูเก่าๆนะฮะหรือว่าดูคลิปล่าสุดปัจจุบันคือผมต้องบอกเลยว่าสไตล์ผมอะได้รถมาแบบไหนผมล้างสีดูดฝุ่นนะครับเอามาถ่ายรีวิวภาพสดๆแบบเทคเดียวจบไม่ตัดต่อคลิประหว่างทางนะฮะแล้วก็ไม่ใส่คอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ผมก็จะไม่อ่านสคริปต์ด้วยผมก็จะพูดตามความเป็นจริงที่ผมพบเจอนะฮะถ้าเกิดว่ารถสวยไม่สวยผมก็จะบอกในคลิปวิดีโอแล้วก็ถ้าเกิดพบเจอตำหนิตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเอา V-Cross ต้องบอกว่า Isuzu V-Cross นะฮะเป็นรถที่ใช้งานดีอีกหนึ่งรุ่นและที่สำคัญคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะเป็นตัวท็อปสุดนะลูกค้าเป็นออโต้ four wheel นะฮะต้องบอกเลยนะเป็นออโต้ four แล้วก็ยิ่งตัวใหม่ๆนะฮะเป็นเกียร์ four ไฟฟ้าก็จะมีตั้งแต่ four low แล้วก็ four high นะครับ four high ก็คือสามารถขับเคลื่อนสี่ล้อแบบความเร็วสูงได้ครับลูกค้าแล้วก็เป็นรถที่ maintenance การดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะฮะต้องถามได้เลยว่ามีช่างทุกตำบลนะฮะทั่วประเทศไทยนะครับช่าง Isuzu นะฮะมีเยอะมากแล้วก็อะไหล่ราคาไม่ได้สูงนะฮะแต่ที่สำคัญราคามือสองลงเยอะมากครับลูกค้าเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูรายละเอียดกันครับกับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะฮะลูกค้ารถได้เดิมทั้งคันเลยครับแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้งสี่ประตูนะฮะรวมถึงไฟหน้าไฟท้ายฝากระโปรงหน้าท้ายหลังคาคานล่างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรถนะฮะลูกค้าในเล่มจะลงเป็นสีส้มนะครับ รถเป็นสีเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยกลับสีนะฮะและที่สำคัญนะครับรถคันนี้เป็นตัวท็อปสุดครับเป็นตัวท็อปสุดก็คือเป็นตัว โฟร์ wheel drive นะฮะก็คือเป็นออเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับและที่สำคัญนะครับมีจอให้และ navigator นะครับไมโครชิปอยู่ครบหมดฮะพร้อมกล้องถอยหลังนะฮะและที่สำคัญรถลำดับเดียวป้ายแดงครับรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะลูกค้านะฮะรถประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับรถเดิมๆสวยกริบเลยฮะตะเข็บแก้มคิ้วต่างๆดูนะครับชุดกระจังหน้านะครับเหมือนที่ผมบอกครับตำหนิมีอยู่แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่ามากหรือน้อยแค่นั้นเองลูกค้าคือรถเนี่ยมันวิ่งบนท้องถนนนะครับมันมีตำหนิแน่นอนครับลูกค้านี่ตรงนี้อาจจะมีรอยนิดนึงถ้าลูกค้าดูใกล้นะครับเนี่ยฮะมีรอยเบียดพวกนี้เดี๋ยวผมแต้มสีแล้วก็ขัดน้ำยาให้นะครับไม่ต้องทำนะลูกค้าเสียดายสีเดิมเขานะฮะตะเข็บคือกริบเนียนปิ้งเลยลูกค้าดูดิ กิ๊บล็อกไม่มีเปิดไม่มีอ้านะครับไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับ daylight นะฮะตัดหมอกนะครับชุดงานกระจังต่างๆสภาพก็ยังดูดีนะครับแต่ถามว่าถ้ามีตำหนิไหมถ้ามองใกล้ๆนะฮะอาจจะอาจจะมีรอยหินโดนนิดนึงนะฮะน้อยมากนะครับไม่เยอะนะฮะน้อยมากนะครับไฟหน้าออกจะเป็นโคมสีเทานะครับจะไม่เหมือนกับพวก Fortuner นะลูกค้าไม่เหมือนกับพวก Altis Toyota นะโคมหน้าเขาจะเป็นสีขาวนะครับตะเข็บกิ๊บล็อกโป่งล้อ layer ต่างๆคือเดิมโรงงานหมดนะครับนะฮะแม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นนะฮะยางเดี๋ยวผมดูให้นะครับผมว่ายางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะฮะผมมียางเบอร์นี้ที่ปีสภาพใหม่ๆอยู่นะครับผมเก็บไว้สต็อกไว้เยอะ นะฮะ ตะเข็บแก้มข้างนะครับโลโก้ V-Cross เดิมโรงงานนะครับรวมถึงบันไดพื้นนะฮะบันไดพื้นมีตำหนิตรงนี้ฮะลูกค้าเนี่ย สีมันลอกนิดนึงครับ เดี๋ยวผมทำสีให้ใหม่นะครับ บันไดพื้นจะเป็นพลาสติกผสมกับมีเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับลูกค้าทุกคลิปผมให้ลูกค้ามาดูนี่ แผงรีดน้ำพวกนี้สำคัญเหมือนกันนะลูกค้าดูนะยังนุ่มเห็นไหมฮะคือถ้ารถจอดตากแดดเยอะๆพวกนี้มันจะแตกหมดครับลูกค้าดูไม่ยากนะครับดูง่ายนะฮะนี่ขอบขอบประตูอะไรเงี้ยสภาพดูดีนะครับรวมถึงขอบยางเหล็กหลังคาต่างๆนะครับกระจกหน้าเดิมนะครับรวมถึงแผงจิ้งหรีดหน้าดูยางชั้นสองยังอยู่นะครับ เดิมหมดนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกนะฮะ รถใช้งานไม่เยอะนะครับ เหมือนที่ผมบอกครับลูกค้าถ้าเป็นย้อนไปเมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้วหรือยุคโควิดนะต้องบอกเลยว่า V-Cross นี่จับกันไม่ได้เลยนะฮะมี เจ็ดแปด แสนนะลูกค้าราคาแรงมากเลยนะตอนนี้ราคาตลาดบ้านเราเนื่องจากรถไฟฟ้าเข้ามาทำให้รถที่เป็นเครื่องยนต์ราคาลงนะฮะแต่ข้อดีของเขาก็คือเราจะได้รถราคาที่ถูกไปใช้นะฮะรถจริงขับดีมากนะฮะลูกค้าได้เป็นตัวออโต้โฟวินด้วยนะครับราคาเอาแค่นี้พอนะลูกค้าวันนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทผมต้องบอกเลยว่าราคาถูกแน่นอนแล้วที่สำคัญนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนท่วมยอดนะฮะเหมือนเดิมนะครับต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าใช้จ่ายใดๆสิ้นนะผมไม่เก็บเพิ่มนะลูกค้าผมส่งให้ฟรีน้ำมันเครื่องผมก็เปลี่ยนให้ฟรีแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรียกว่างาน service ดีกว่านะฮะงานเคลือบสีนะครับฟอกภายในนะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เปลี่ยนยางเนี่ยผมทำให้หมดนะฮะผมขายรถพร้อมใช้งานนะลูกค้าดังนั้นนะครับผมจะไม่เอารถที่ไม่พร้อมใช้งานไปให้ลูกค้าแน่นอนเดี๋ยวน้ำมันเครื่องตู้แอร์ผมล้างให้ใหม่หมดเลยนะฮะ คันนี้ไม่มีบรรทุกด้วยนะครับลูกค้าดูนะ ห้องโดยสารตรงดิ่งเลยนะฮะมือเปิดประตูนี่คือไร้ตำหนิเลยนะฮะแก้มข้างต่างๆก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวคัสซีเลยนะฮะคัสซีไม่มีผุนะฮะไม่มีผุแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะฮะลูกค้าไม่มีด่างไม่มีลอกนะครับตะเข็บ นะฮะขอบ ท้ายต่างๆนะครับไฟเป็นไฟเดิมโรงงานนะครับไฟจะเป็น มี แอล อี ดี อยู่ด้านบนนะครับเป็นไฟเบรกนะฮะลูกค้าแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหลอดนะครับปกตินะครับมีโลโก้นี้หลุดหายไปตัวหนึ่งนะครับเลขสามนะฮะเดี๋ยวเบิกศูนย์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะตรงนี้นะครับนอกนั้นก็ ดี ดี ไอ ตัว วี จี เอส อยู่ครบหมดเลยนะครับ คันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ วี จี เอส เนาะเป็นตัวท็อปสุดเป็น วี จี เอส นะครับเป็น ISUZU D-MAX ท้ายท้ายเดิมนะแล้วก็กล้องถอยหลังก็เดิมโรงงานนะครับรวมถึงกันชนท้ายต่างๆนะครับไม่มีตำหนิเลยนะลูกค้าสภาพดีมากครับดูดิ เห็นเลยนะฮะสภาพดีมากนะครับเดี๋ยวผมให้กล้องส่องดูใต้ท้องเลยฮะยางอะไหล่ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะข้างล่างไม่มีผุนะลูกค้าเดิมๆเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าบางท่านอยากให้ผมพ่นกันสนิมให้ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมเอาส่งไปให้ร้านนะครับผมมีร้านพักพวกกันอยู่นะฮะพ่นกันสนิมใต้ท้องผมทำให้ฟรีนะฮะแถมไปนะครับ นะฮะ เดิมๆหมดเลยนะฮะแล้วผมไม่ได้ลงแว็กนะตัวแม็กไลเนอร์ดูนะฮะสภาพคือยังดูดีนะพวกหูหิ้วพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับไม่มีเสียนะฮะ ผมกล้าบอกเลยว่าท้ายเดิมนะครับท้ายตะเข็บเดิมหมดกล้าพูดเลยนะฮะว่าถ้าลูกค้าหารถกระบะใช้งานอยู่นะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวนี้ครับลูกค้ากระบะไม่เหมือนสมัยก่อนกระบะตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สิบเอ็ด ขึ้นมาเนี่ยครับผมต้องบอกเลยว่า อารมณ์ขับเหมือนรถเก๋งเลยฮะอารมณ์ขับเหมือนรถเก๋งนะครับลูกค้าขับค่อนข้างนุ่มแล้วก็เงียบครับท้ายเดิมนะฮะนุ่มแล้วก็เงียบนะฮะไม่เหมือนไม่เหมือนกระบะแบบปี สองพันสอง สองพันสาม อะไรพวกนั้นนะฮะอารมณ์มันจะไม่เหมือนกันนะฮะรถใหม่ๆพวกนี้ขับสบาย แล้วราคาตอนนี้มันลงมาค่อนข้างเยอะมากครับผมบอกเลยว่าราคาจะยืนพื้นตรงนี้น่าจะไปอีกระยะหนึ่งเลยนะฮะระยะนึงนะแม็กก็สภาพดูดีนะครับแก้มคิ้วต่างๆนะครับ เดิมหมดนะฮะ ขอบยางประตูสีด้านสวยหมดนะครับ นะสีด้านสวยหมดนะครับ งานสีต่างๆนะฮะไม่มีตำหนิเลยนะครับก็ถือว่าผ่านนะฮะผ่านนะครับสภาพแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นสีพิเศษนะครับสีพิเศษก็คือจะเป็นสีที่เขาทำออกมาค่อนข้างน้อยมากนะฮะลูกค้าแล้วก็ตอนที่เราออกป้ายแดงครับน่าจะจ่ายเงินเพิ่มด้วยนะครับน่าจะจ่ายเงินเพิ่มนะฮะสีดูดีนะครับ สีแบบกำลังโอเคเลยครับลูกค้านะครับเดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับ ผมพาดูภายในเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระจกนิดนึงนะครับ นี่ให้ดูหน้าจงหน้าจอต่างๆอ่าตัว ตัวแอร์จะเป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็จอกลางเนี่ยพอดี ผมพี่ชายผมถอด memory ออกไปนะฮะเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับพอเวลาเราใส่ memory ปุ๊บเนี่ยระบบเขาจะใช้งานได้ปกตินะฮะก็จะมีก็จะมี navigator มีระบบนำทางนะฮะมีกล้องกล้องถอยหลังนี่ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ นะครับ คอนโซลคอนโซลต่างๆเบาะเป็นเบาะหนังเดิมทุกชิ้นนะครับเบาะยังไม่เคยเปลี่ยนหนังนะลูกค้าเป็นหนังเดิมทุกชิ้นนะฮะตะเข็บต่างๆยังดูดีลูกค้าดูดิปกตินะถ้าใช้งานหนักๆเบาะพวกนี้มันจะมันจะทรุดคันนี้คือสภาพมาค่อนข้างเป๊ะเลย นะฮะเลขไมล์อยู่ที่แสนเก้ากว่าๆนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับรถปีปีสิบสี่ไมล์ขนาดนี้ถือว่า ไม่เยอะนะฮะแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยอยากให้ลูกค้าไปดูที่เลขไมล์อยากให้ดูที่ความสมบูรณ์ของรถมากกว่านะฮะแล้วก็สภาพองค์ประกอบโดยรวมนะครับลูกค้านะครับยิ่งถ้าได้รถเดิมๆมาเนี่ยมันสบายใจนะฮะตั้งแต่โครงสร้างตัวถังอะไรพวกนี้ครับคันนี้รับประกันตัวถังโครงสร้างให้นะครับถ้าไม่เดิมผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะเหมือนที่ผมบอกในคลิปเลยนะฮะแผงประตูนะฮะแทบจะไม่มีตำหนิให้เห็นเรียกอย่างนี้ดีกว่าครับ สภาพมาคือสดๆเลยนะฮะแทบจะไม่มีตำหนินะฮะประตูไม่เคยแกะนะลูกค้าตะเข็บประตูเดิมหมดเลยนะฮะ ตะเข็บประตูเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูเบาะหลังเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานครับต้องบอกเลยนะฮะแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานสภาพคือมาค่อนข้างเป๊ะเลยนะฮะ สภาพมาค่อนข้างเป๊ะเลยนะฮะ คันนี้เหมือนเจ้าของก็ซื้อมาขับแต่ฝั่งคนขับอยู่คนเดียวครับ ดูนะครับฝ้าเพดานก็สะอาดนะลูกค้ารวมถึงพรมพื้นในผมให้ดูเลยอ่ะผมสุ่มดูก็ได้เปิดด้านหลังบ้างอ่ะปกติเปิดชอบเปิดด้านหน้า นะฮะพรมพื้นสะอาดมากก็จะเหลือฟอกดูดฝุ่นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทำสปารถนะครับ ให้ลูกค้าใหม่นะครับก็ ถือว่ายังโอเคอยู่ ขับดีมากครับขับสบายด้วย ขับสบายมากเลย แผงประตูนะครับสภาพโดยรวมก็โอเคอยู่นะฮะ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่เรียกว่า ดีดีกว่านะครับดีปกตินะฮะ เบาะก็ไม่มีขาดผมไม่ได้ลงแว็กนะลูกค้าเบาะเนี่ยคือผมให้ดูเนี่ยอยากให้เห็นสีเดิมๆแต่ตอนที่ผมส่งรถนะฮะผมบอกลูกค้าเสมอนะครับว่าผมจะลงแว็กน้ำยาให้นะครับเบาะมันก็จะเงาฉ่ำนะฮะอันนี้ไม่ได้ลงแว็กคือผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นเนื้อหนังของเขาแท้ๆเลยนะครับ แต่ตอนผมส่งรถผมลงนะฮะช่องแอร์ต่างๆพวกนี้ไม่มีกรอบไม่มีแตกหักนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับสภาพคือมาคือปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู คือผมเข้าใจครับลูกค้าบางทีอะครับคือบางทีลูกค้าไม่มีเวลาครับแล้วก็ ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าเงินมันหายากตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับมันเป็นเศรษฐกิจโลกครับลูกค้าแล้วก็เงินหายากบางทีผมเข้าใจลูกค้าจะซื้อรถอย่าว่าแต่ซื้อรถเลยนะครับจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งอ่ะมันจะต้องตัดสินใจนะครับเพราะว่าของชิ้นนั้นมันอยู่กับเราอีกหลายปีรถยนต์ก็เหมือนกันนะลูกค้าคือผมเข้าใจเลยลูกค้าบางคนผมซื้อไปเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะยังมาขายผมอยู่นะแล้วก็มาเทิร์นคันใหม่ผมก็ดีใจนะครับดีใจอยู่นะฮะแล้วก็ คือเงินมันหายากวันนี้ผมพูดนะครับกว่าลูกค้าจะได้ซื้อแต่ละคันมันต้องเก็บน้ำพักน้ำแรงบางคนทำงานกัน สองสาม คนในครอบครัวครับแล้วเก็บเงินก้อนนึงมาซื้อรถเนี่ยฮะดังนั้นผมค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมามากครับมันเป็นอาชีพผมเลยฮะผมไม่ผมกล้ากล้าบอกลูกค้าเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะคัดรถมากครับรถไม่สวยคือผมไม่ซื้อนะฮะ เครื่องฟิตปังเลยลูกค้า เครื่องฟิตมากครับแล้วเครื่องเดิมๆแห้งสนิทเลยนะฮะเดี๋ยวไม่ฟังเสียงเครื่อง เครื่องเดิมๆแห้งสนิทครับตะเข็บเดิมหมดเลยนะลูกค้าตะเข็บฝากระโปรงฉลากสินค้าป้ายคำเตือนแผ่นกันความร้อนยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวต้องล้างให้นะครับขออภัยด้วยนะครับ นะฮะคือเดิมๆหมดเลยหม้อน้ำต่างๆท่อยงท่อยางไม่มีกรอบนะฮะท่อพวกนี้ดูเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวล้างห้องเครื่องให้อีกทีนะฮะ ถ้าเป็นตัว วี จี เอส นะครับเป็นจะเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับลูกค้า ขับดีมากครับถือว่าขับดีนะ ยิ่งได้เป็นตัวโฟร์วินมันมีเกียร์สองลูกไงแล้วก็เป็นรถขับสี่เราจะเลือกขับสองก็ได้นะก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับก็รับชมนะลูกค้าก็ผมต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ลูกค้าหารถกระบะใช้งานด้วยแล้วก็เอาไว้ใช้ในครอบครัวด้วยนะครับก็ยังไงก็ต้องตอบโจทย์แน่นอนเป็นสี่ประตูนะฮะขอบคุณครับ